สวัสดีน้องๆนักเรียนทุกคนนะคะ หน้านี้เป็นหน้าที่ 30 นะคะ เป็นการหารสั้นก็ วิธีการทำก็จะคล้ายๆกับหน้าที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะยากจะง่ายอะไรยังไงนะคะ อันนี้ก็จะอยู่ในแบบฝึกหัดบทที่ 8 เรื่องการหารค่ะ อยู่ในหน้าที่ 30 เป็นแบบฝึกหัดของสสวทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในข้อที่ 1 กันเลยค่ะ 570 หารด้วย 2อันนี้ เราจะเขียนโจทย์ไว้ทุกข้อก่อนก็ได้นะคะ เพื่อที่เวลาเรามาทำเนี่ยเราก็จะได้ทำทีเดียวเลยค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ 570 หารด้วย 2 ข้อที่ 2 9,774 หารด้วย 3 ข้อที่ 3 495 หารด้วย 5 ข้อที่ 4 5,992 หารด้วย 7 ข้ออื่นขออนุญาตไม่ขยับตามนะคะ ต่อมาข้อที่ 5 ค่ะ 402 หารด้วย 6 ข้อที่ 6 7,136 หารด้วย 8 ข้อที่ 7 656 หารด้วย 4 ข้อที่ 8 4,788 หารด้วย 9 ค่ะ ทีนี้ พอเราเขียนตัวตั้งกับตัวหารครบหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่ม ในการแสดงวิธีทำกันค่ะ ในหน้าสักครู่ที่ผ่านมานะคะ ก็คือหน้าที่ 29 ในการหารแต่ละตัวเนี่ย มันลบกันและเหลือศูนย์พอดีทุกตัวเลย แต่พอมาในหน้านี้ค่ะ ก็จะมีบางตัวที่ จะต้องลบแล้วมันเหลือเศษ เช่นเศษ1เศษ2แล้วเราก็จะดึงเลขลงมาผสมเป็นเลขเพื่อที่จะหารต่อไปใช่ไหมคะ เนี่ยแหละหน้านี้แหละก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ ไม่ยากค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เราจะเริ่มนำ2ไปหาร 5 ก่อนค่ะ 2 อะไรที่ใกล้เคียง 5 มากที่สุดใครที่ท่องสูตรคูณคล่องแล้วก็ไม่ต้องเปิดนะคะ ก็คือ 2 2 4 ใช่ไหมคะ2 2 4 เราใส่ ผลหารก็คือ 2 ตรงนี้ใช่ไหมคะ นำ5ไปลบ4ค่ะ เมื่อมันเป็น 2 2 4 เรานำ5ลบ4 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 1 ค่ะ เรานำ1ไปใส่ไว้ข้างหน้าเลขถัดไปแบบนี้ค่ะ เล็กๆแบบนี้ค่ะ เหลือเศษ 1 ให้ลองนึกภาพนะคะ 2 อะไรให้ได้ 5 ก็คือ 2 2 4 ใส่ 2 ข้างบนใส่ 4 ข้างล่าง 5ลบ4แล้วเหลือ 1 ดึง 7 ลงมาไว้ข้างหลังเลข 1 ก็จะกลายเป็นอะไรคะ เป็น 17 ต่อมาเราดูค่ะในแม่สูตรคูณว่า 2 อะไรใกล้เคียง 17 มากที่สุด ก็คือ 2 8 16 ใช่ไหมคะ ผลหารคือ 8 ใส่ 8 ไว้ข้างล่างตรงนี้ค่ะ ก็คือถ้าเป็นหารสั้นผลหารมันจะใส่ข้างล่างนะคะ พอเราใส่ 8 ปุ๊บ ใส่ไม่ใช่ใส่8สิใส่8ถูกแล้ว พอเราใส่8ปุ๊บ2 8มันเท่าไหร่นะ16ใช่ไหมคะ17ลบออก16เหลืออะไรคะ เหลือ1ใช่ไหมคะ นำ1ไปทดไว้ข้างหน้าเลข0ตรงนี้นะคะพอเราเหลือ ถ้าเราลองนึกถึงหารยาวนะคะเราเหลือ1แล้วเราชัก0ลงมาไว้ข้างหลังเลข1ก็จะกลายเป็นอะไรคะ เป็น10ใช่ไหมคะจากนั้นนำ2ไปหาร10ค่ะดูในแม่สูตรคูณว่า2อะไรให้ได้10ก็คือ2 5 10นั่นเอง ใส่5ข้างบนใส่10ข้างล่าง ลบกันเหลือ0คำตอบของข้อนี้ก็คือ285ค่ะ อาจจะยังงงๆอยู่นะคะเดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆนะคะ ต่อมาข้อที่2ค่ะ 9,774 หารด้วย3เริ่มจากนำ3ไปหาร9ก่อนค่ะ3อะไรให้ได้9คะ ก็คือ3 3 9ใส่3ข้างบนใส่9ข้างล่างลบกันเหลืออะไรคะ เหลือ0ใช่ไหมคะชัก7ลงมาก็กลายเป็นอะไรคะ กลายเป็น7เหมือนเดิมใช่ไหมคะ นำ3ไปหาร7ค่ะ3อะไรใกล้เคียง7มากที่สุดก็คือ3อะไรคะ3 2 6ใช่ไหมคะใส่2ข้างบนใส่6ข้างล่าง7ลบ6เหลืออะไรคะ เหลือ1ค่ะ จากนั้นดึง7ไว้ข้างหลังเลข1ก็กลายเป็นอะไรคะ17นั่นเอง นำ3ไปหาร17ค่ะดูในแม่สูตรคูณค่ะ3อะไรใกล้เคียง17มากที่สุดก็คือ3 5 15ใส่5ข้างบนใส่15ข้างล่างจากนั้นลบกัน17ลบ15เหลืออะไรคะ เหลือ2ใช่ไหมคะจากนั้นดึง4ลงมาไว้หลังเลข2กลายเป็นอะไรคะ กลายเป็น24ใช่ไหมคะ เราก็ดูค่ะว่า3อะไรให้ได้24ค่ะก็คือ3 8 24เราก็ใส่8ข้างบนใส่24ข้างล่างลบกันเหลือ0นะคะ ในการพูดในแต่ละครั้งนะคะก็จะขออนุญาตเท้าความไปถึงการหารยาวเพราะว่านักเรียนบางคนน้องๆบางคนนะคะก็อาจจะยังติด ในการหารยาวอยู่นะคะก็ให้ลองนึกภาพไปจนถึงการหารยาวตรงนั้นเลยเราก็จะหาคำตอบได้ง่ายขึ้นนะคะ ต่อมาเดี๋ยวขออนุญาตขยับนิดนึง ต่อมาในข้อที่3ค่ะ495หารด้วย5เริ่มจากนำ5ไปหาร4ก่อน5หาร4ได้ไหมคะ ไม่ได้เพราะว่าตัวตั้งมีค่าน้อยกว่าตัวหารใช่ไหมคะ ในเมื่อหารไม่ได้ให้เราใส่อะไรคะใส่0ค่ะ จากนั้นนำ5หารอะไรคะ49 5อะไรใกล้เคียง49มากที่สุดคะ 5อะไรเอ่ย ก็คือ5 9 45นึกภาพออกนะใส่9ข้างบนใส่45ข้างล่าง49ลบ45เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ4ใช่ไหมคะพอเราเหลือ4ปุ๊บเราดึง5มาไว้หลังเลข4เรากลายเป็นอะไรคะ กลายเป็น45เลยใช่ไหมคะจากนั้นนำ5ไปหาร45 5อะไรให้ได้45ก็คือ5 9 45นั่นเอง ใส่9ข้างบนใส่45ข้างล่างลบกันเหลือ0ค่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบ99ค่ะ ต่อมาในข้อที่4ค่ะ 5,992 หารด้วย7ค่ะ เริ่มจากนำ7ไปหาร5ซึ่ง7หาร5ได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวตั้งมีค่าน้อยกว่าตัวหารใช่ไหมคะมันเลยหารไม่ได้ ในเมื่อ7หาร5ไม่ได้ให้เราใส่อะไรคะ ใส่0ค่ะจากนั้นนำ7ไปหาร59นะคะ ดูในแม่สูตรคูณแม่7ค่ะ7อะไรใกล้เคียง59มากที่สุด ก็คือ7 8 56ใช่ไหมคะ ใส่8ข้างบนใส่56ไว้ข้างล่าง59ลบ56เหลืออะไรคะ เหลือ3ค่ะจากนั้น ดึง9มาไว้หลังเลข3ก็จะกลายเป็นอะไรคะ39ค่ะใช่ไหมคะนำ7ไปหาร39ค่ะ7อะไรให้ได้39มีไหมคะไม่มีก็ต้องดูตัวใกล้เคียงก็คือ7 5 35นั่นเอง ใส่5ข้างบนใส่35ข้างล่าง39ลบ35เหลืออะไรคะ เหลือ4ค่ะ ดึง2มาไว้ข้างหลังเลข4ก็จะกลายเป็นอะไรคะ42ใช่ไหมคะ นำ7ไปหาร42ค่ะดูในแม่สูตรคูณแม่7 7อะไรให้ได้42ก็คือ7 6 42ค่ะ ใส่6ข้างบนใส่42ข้างล่าง42กับ42ลบกันเหลือ0ค่ะข้อนี้ก็จะตอบ856ค่ะ ต่อมาในข้อที่5ค่ะ ในข้อที่5นี้นะคะก็จะเป็น402หารด้วย6ค่ะ เริ่มจากนำ6ไปหาร4ก่อนค่ะ6หาร4ได้ไหมคะ ไม่ได้เพราะว่า4เป็นตัวตั้งมันมีค่าน้อยกว่าตัวหารใช่ไหมคะให้เราใส่0ค่ะ จากนั้นนำ6ไปหาร40ค่ะ6อะไรใกล้เคียง40มากที่สุดคะ ก็คือ6 6 36นั่นเอง40ลบ36เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ4ค่ะ แล้ว 6 อะไรให้ได้ 42 คะ ก็คือ 6 7 42 นั่นเอง ข้อนี้ก็จะตอบ 67 ค่ะ ต่อมาในข้อที่ 6 ค่ะ 7,136 หารด้วย 8 เริ่มจากนำ8ไปหาร 7 ก่อน 8 ไปหาร 7 ได้ไหมคะ ไม่ได้ ใส่อะไรคะ ใส่ 0 ใช่ไหมคะ จากนั้นนำ8หาร 71 ค่ะ 8 อะไรใกล้เคียง 71 มากที่สุด ก็คือ 8 8 64 ใช่ไหมคะ ใส่ 8 แล้วก็นำ71 ไปหาร 64 จาก 64 เนี่ยเรานับนิ้วไปจนถึง 71 เนี่ยเราได้ทั้งหมดเท่าไหร่คะ 64 แล้ว 65 66 67 68 69 70 71เรานับได้ 7 นิ้วใช่ไหมคะ ก็คือ 71 ลบ 64 เนี่ยเหลือ 7 ใช่ไหมคะ ดึง 3 ลงมาไว้หลังเลข 7 ก็จะกลายเป็น 73 ค่ะ นำ8ไปหาร 73 อีกครั้งหนึ่งนะคะ 8 อะไรใกล้เคียง 73 มากที่สุด ก็คือ 8 9 72 ค่ะ ใส่ 9 ข้างบนใส่ 72 ไว้ข้างล่างค่ะ 73 ลบ 72 เหลืออะไรคะ เหลือ 1 ค่ะ ดึง 6 มาไว้หลังเลข 1 นะคะ ก็จะกลายเป็น 16 8 อะไรให้ได้ 16 คะ ก็คือ 8 2 16 16 กับ 16 ลบกันเหลือ 0 ข้อนี้ก็จะตอบ 892 ค่ะ ต่อมาเป็นข้อสุดท้ายแล้วของหน้านี้นะคะ 656 หารด้วย 4 เริ่มจากนำ4ไปหาร 6 ก่อนค่ะ 4 อะไรให้ได้ 6 ไม่มีแต่มีตัวใกล้เคียงก็คือ 4 1 4 ใช่ไหมคะ แล้ว 6 ลบ 4 เหลืออะไรคะ 6 ลบ 4 เหลือ 2 ค่ะ ดึง 5 มาไว้หลังเลข 2 ก็กลายเป็น 25 ใช่ไหมคะ อันนี้เราจินตนาการภาพถึงการหารยาวอยู่นะคะ นำ4ไปหาร 25 ค่ะ 4 อะไรใกล้เคียง 25 มากที่สุด ก็คือ 4 6 24 ค่ะ 25 ลบ 24 เหลืออะไรคะ เหลือ 1 ใช่ไหมคะ ดึง 6 มาไว้หลังเลข 1 ก็จะกลายเป็น 16 นำ4ไปไว้หลังเลข 6 นำ4ไปหารเลข 16 ค่ะ 4 อะไรให้ได้ 16 คะ ก็คือ 4 4 16 นั่นเอง ใส่ 4 ข้างบน ใส่ 16 ข้างล่าง 16 กับ 16 ลบกันเหลือ 160 เหลือ 0 ค่ะ คำตอบข้อนี้ก็คือ 164 ค่ะ ต่อมาในข้อที่ 8 ค่ะ 4,788 หารด้วย 9 เริ่มจากนำ 9 ไปหาร 4 ก่อนค่ะ 9 หาร 4 ได้ไหมคะ ไม่ได้ใส่ 0 ค่ะ จากนั้นนำ 9 ไปหาร 47 ค่ะ 9 อะไรใกล้เคียง 47 มากที่สุด ก็คือ 9 5 45 นั่นเอง ใส่ 5 ข้างบนใส่ 45 ข้างล่าง จากนั้นนำ 47 ลบ 45 จะเหลืออะไรคะ เหลือ 2 ค่ะ ชัก 8 ลงมาไว้หลังเลข 2 กลายเป็น 28 ต่อมาเรามาดูค่ะว่า 9 อะไรใกล้เคียง 28 มากที่สุด ก็คือ 9 3 27 ใช่ไหมคะ ใส่ 3 ข้างบนใส่ 27 ข้างล่าง จากนั้นลบกัน 28 ลบ 27 เหลืออะไรคะ เหลือ 1 ค่ะ 1 กับ 8 1 มี 1 อยู่แล้ว แล้วเราดึง 8 มาไว้หลังเลข 1 ก็จะกลายเป็น 18 นำ 9 ไปหาร 18 ค่ะ 9 อะไรได้ 18 ก็คือ 9 2 18 ใส่ 2 ข้างบนใส่ 18 ข้างล่าง ลบกันเหลือ 0 ค่ะ ข้อนี้ได้คำตอบคือ 532 ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องถัดไปในคลิปวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ